เปรียบเทียบประแจแหวนฟรีปากตาย 2 แบรนด์ระหว่าง Milwaukee และ Blue-point Milwaukee นะคะเขาจะมาในรูปแบบที่แขวนแบบนี้ มีที่ปิดเปิด ส่วน Blue-point จะมาในรูปแบบถาดโฟม สำหรับใครที่มีตู้นะคะ สามารถเอาไปใส่ตู้ได้ ตู้ Blue-point และ Snap-on สามารถใส่ 3 ถาดได้ 1 ชั้นเต็มเลยค่ะ ต่อไปมาดูที่งานของเขานะ สองชุดนี้นะคะจะมีความใกล้เคียงกัน แต่จะแตกต่างกันที่ความหนา จะสังเกตเห็นได้ว่า Milwaukee นะคะจะหนากว่า Blue-point ค่ะ ส่วนตรงแหวนฟรี Milwaukee จะสามารถปรับได้นะคะ Blue-point จะไม่สามารถปรับได้ แต่สามารถปรับ select ซ้ายขวาได้ offset 15 องศา ด้านปากนะคะของ Milwaukee ก็จะมีรอยบาก ส่วน Blue-point จะไม่มีรอยบากนะคะ ข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะคะของ Milwaukee เมื่อชำรุดหรือสูญหายไม่สามารถซื้อตัวปีกได้นะคะ เพราะว่ามาเป็นเซตแบบนี้เลย ส่วน Blue-point เมื่อสูญหายหรือว่าชำรุดนะคะ สามารถซื้อตัวปีกได้ค่ะ มีให้เลือกมากมายที่ร้านเราเลยค่ะ ตามความต้องการ